สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนสภานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมประชารัฐบำรุง
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีคะ
วันนี้พี่จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการซักซ้อมศิลปหัตถกรรมของน้องๆ และไปให้กำลังใจน้องๆกันครับ
งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อาคาร1นะคะ
อยากรู้ไหมครับทุกคนว่าที่อาคารหนึ่งมีน้องๆคนไหนซ้อมอะไรอยู่บ้าง
อยากรู้สิคะงั้นเราไปดูกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยนี่ไงครับน้องๆ ว่าแต่น้องๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อไบร์ทครับ ชื่อเพชรครับ ชื่ออู๋ครับ ชื่อมิครับ
พี่ขอความรู้สึกการแข่งครั้งนี้4คำครับ
สู้ สุดใจครับ
พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆชนะด้วยนะครับ
เราไปรายการต่อไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสมุด เราจะเข้าไปดูในห้องสมุดว่ามีน้องๆคนไหนกำลังซ้อมอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ไปกันเลยค่ะ
แข่งขันรายการอะไรกันครับ
ยุวบรรลักษ์ค่ะ
Oh my น้องๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
เด็กชายอิทธิพัฒน์ศรีรัตนาโสพลครับ
เด็กหญิงสศิยดาเรืองศรีพิญโยค่ะ
เด็กหญิงสุจิราประสาทศรีค่ะ
น้องๆคิดว่าการแข่งขันในครั้งนี้น้องๆจะได้ที่เท่าไหร่กันครับ
ที่หนึ่ง
พี่ขอ3คำให้กับความรู้สึกการแข่งครั้งนี้หน่อยครับ
ที่หนึ่งแน่
นอกจากรายการยุวบรรณักแล้วยังมีอีกหนึ่งรายการนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
นี่นะครับอีกหนึ่งรายการที่น้องๆกำลังซักซ้อมอยู่ งั้นเราขอไปสัมภาษณ์น้องๆกันก่อนนะครับ
เต็มที่ค่ะ
งั้นเราไปรายการต่อไปกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อาคาร3นะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคาร3เราไปดูกันนะครับว่าที่อาคาร3มีน้องคนไหนซ้อมอะไรกันบ้าง
ไปกันเลยค่ะ
น้องๆแข่งรายการอะไรกันครับ
ผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ครับ
ว่าแต่น้องๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมชื่อเด็กชายดำจันสุทนพจน์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับ
ผมชื่อเด็กชายวรจักรบัวยามอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับ
ครับ พี่ขอ2คำให้กับความรู้สึกในการแข่งขันครั้งนี้หน่อยครับ
สู้เว้ย
นี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่อาคารชั้น3แล้วนะครับ ดูสิว่าชั้น3มีใครซ้อมอะไรบ้าง
น้องๆแข่งรายการอะไรกันคะ
แต่งบทประพันธ์ก่อน
น้องชื่ออะไรกันบ้างคะ
ปพิชยานิเลิศค่ะ ทิติมาดีแน่ค่ะ
น้องแข่งรายการอะไรคะ
คัดลายมือ
น้องชื่ออะไรคะ
เรียนอายาแก้ว
พี่ขอ3คำให้กับกลุ่มสาระภาษาไทยหน่อยค่ะ
สู้ไม่ถอยค่ะ
นี้เราอยู่ที่อาคาร4ชั้น2นะครับ ดูสิว่ามีน้องๆกำลังแข่งอะไรกันอยู่ น้องๆแข่งรายการอะไรกันครับ
แข่งคอมิกวาดรูปค่ะ
ครับ น้องๆชื่ออะไรกันครับ
ชื่อรัติกานาลำพาค่ะ
น้องๆคิดว่าการแข่งคอมิกน้องๆจะได้ที่เท่าไหร่กันครับ
ได้ที่หนึ่งแน่นอนค่ะ
พี่ขอสามคำให้กับการแข่งครั้งนี้ครับ
ทำให้เต็มที่
น้องชื่ออะไรคะ
เด็กชายนครินทร์น้อยจีนครับ
น้องจะไปแข่งขันรายการอะไรคะ
รายการคณิตคิดเร็วครับ
พี่ขอสามคำให้กับการแข่งขันครั้งนี้หน่อยค่ะ
พระคุ้มครองครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องอนุบาลค่ะ น้องๆกำลังทำอะไรอยู่คะ
ศิลปะค่ะ
อ๋อศิลปะใช่ไหมคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงแพทรินามสกุลเรือนศรีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
น้องมุกค่ะ
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
ต้องได้ที่หนึ่งใช่ไหมคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย น้องๆกำลังทำอะไรอยู่คะ
ปั้นดินน้ำมัน
อันนี้เป็นแข่งใช่ไหมคะ
น้ำมันเรื่องสวนสัตว์เดี๋ยวจะเอาที่หนึ่งมาที่นี่ จะได้ที่หนึ่งจะได้มีคนชม
น้องชื่ออะไรคะ แพลวชื่ออะไรคะ
ชื่อยุ้ย
ชื่อยุ้ยชื่ออะไรคะ
กัปตันใหญ่
กัปตันใหญ่ อันนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานต้องใช้แป๊บเดียวแต่ว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ
อ๋อ อันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
โอเคค่ะ
ตรงข้างนั้นก็ทำไปแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
ทำเป็นลายอันแล้วแต่ว่า นี่มาซ้อมอีก
อ๋อโอเคค่ะ และนี่นะคะคือภาพบรรยากาศของการฝึกซ้อมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมของน้องๆนะคะ พี่ตัวแทนสภานักเรียนขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามผลงานของพวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ